เออ
오빤 강남스타일. 강남스타일. 낮에는 따사로운 인간.
สวัสดีค่ะ พวกเราทีม
พวกเราทีม กังนัมสไตล์
กังนำทราย
วิทยาศาสตร์มีคำตอบ รอบรู้ได้
วิทยาศาสตร์ทดลองให้เราเห็นผล
วิทยาศาสตร์คือความจริงทุกสิ่งตน
วิทยาศาสตร์ความรู้ล้นเหลือประมาณ
ความรู้ล้นเหลือประมาณ
สวัสดีค่ะ นุ้ยมนทิชามลามนค่ะ
Good morning music My name is ตะวันศรีวิจารณ์
ต้าเจี้ยวหา วอเจี้ยว แพม ณนิชา แดนานาถ
We are we are กำลังทราย We are from บุญมีวิทยา School
เอ๊ะ มิวสิคคะ แพมสงสัยว่าทำไมมิวสิคชอบวิชาวิทยาศาสตร์จังเลยล่ะคะ
อ๋อ เพราะว่ามิวสิกเป็นคนช่างสังเกตและก็ขี้สงสัยไงล่ะครับ และวิทยาศาสตร์ก็ต้องหาคำตอบเรื่องที่แพมสงสัยได้ด้วยไงล่ะครับ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง แล้วหนูหายไปไหนล่ะคะเนี่ย
อยู่นี่ค่ะ อยู่นี่ เมื่อกี้นุ้ยเห็นแพมกับมิวสิกคุยกันน่าสนุก น่าสนุกดีนะคะ อ๋อ นี่ไงลูกโป่ง พอพูดถึงเรื่องลูกโป่งแล้วนุ้ยมีการทดลองสนุกสนุกๆมาให้เพื่อนๆชมด้วยนะคะ งั้นเราไปทำกันเลยค่ะ การทดลองนี้มีชื่อว่า
ชื่อว่า
Orange Boom Boom อุปกรณ์ก็มีไม่มากเลยค่ะ มีส้มค่ะ มะนาวค่ะ และลูกโป่งค่ะ นุ้ยจะใช้เป็นส่วนเปลือกส้มนะคะ
แพมจะใช้เป็นส่วนของเนื้อส้มค่ะ
มิวสิกขอใช้เป็นมะนาวนะครับ เพราะว่ามะนาวก็มีรสชาติเปรี้ยวเหมือนกับส้มครับ
งั้นเรามาลองทำพร้อมๆกันเลยนะคะ
มะนาวนะครับ
ไม่แตกค่ะ ส้มก็ไม่แตกเหมือนกันค่ะ เปลือกส้มค่ะ เห็นไหมล่ะคะว่าการใช้เปลือกส้มสามารถทำให้ลูกโป่งแตกได้ค่ะ นอกจากจะทำให้ลูกโป่งแตกแล้ว เปลือกส้มยังมีคุณสมบัติในการไล่ยุงได้ด้วยค่ะ และเอ่อส้มยังมีอ้อยส้ม
นวดนวดนวด
ยังมีคุณสมบัติในการไล่ยุงได้ด้วยค่ะ และยังทำให้ผ่อนคลายและสามารถนำมานวดร่างกายได้ค่ะ
มหัศจรรย์จริงเลยครับ นุ้ยเราทำหนึ่งการทดลองผ่านไปแล้ว รู้สึกคอแห้งจังเลยครับงั้นเรามาหาอะไรเย็นๆดื่มกันดีกว่าครับ
นุ้ยมีน้ำผลไม้เย็นชื่นใจค่ะ
แพมมีน้ำอัดลมหวานเย็นชื่นใจเช่นกันค่ะ
และมิวสิกจะเลือกดื่มอะไรนี่ครับท่านผู้ชม แต่เอ๊ะท่านผู้ชมครับ ถ้าเราดื่มแบบนี้คงธรรมดาไป งั้นเราเปลี่ยนจากน้ำหวานสีสดใสธรรมดาให้กลายเป็น Slurpee กันดีกว่าครับ
ฮะ สเลอร์ปี้
งั้นเรามาเริ่มทำการทดลองกันเลยนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งใส่เกลือลงไปในน้ำแข็งนะครับ ขั้นตอนที่สองเอาน้ำหวานที่เราต้องการใส่เข้าไปเลยนะครับ หลังจากนั้นปิดให้สนิทนะครับ ขั้นตอนสำคัญแล้วนะครับ ขั้นตอนสำคัญคือเราต้องเขย่านะครับ
뜨거워지는 여자 그런 반전 있는 여자 선어해 낮에는 너만큼 따사로운 그런 선어해 커피 식기도 전에 원샷 때리는 선어해 밤이 오면 심장이 터져버리는 선어해 그런 선어해 아름다워 사랑스러워 그래 너 그래 바로 너 아름다워 사랑스러워 그래 너 그래 바로 너 지금부터 갈 때까지 가볼까 오빤 강남스타일. 강남스타일.